สวัสดีครับเข้าสู่รายการ Itz is a Vlog นะครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้เรื่องสถานการณ์โควิดกันแล้วใช่ไหมล่ะ ทีนี้ที่ทำงานของผมอ่ะเขาก็สั่งให้ทำงานที่บ้านหรือว่า work from home นั่นเองนะฮะ ซึ่งการหยุดในครั้งนี้ยังทำให้ผมได้รู้อีกข้อหนึ่งก็คือ บ้านผมแม่งหามุมถ่ายคลิปยากมาก ก็เลย ถ่ายเสยเห็นแต่เพดานนี้เนาะ และคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันว่าอยู่บ้านยังไงไม่ให้เบื่อ วิธีที่หนึ่งก็ต้องทำงานใช่ไหมครับ วิธีที่สองไปออกกำลังกายหาอะไรทำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก วิธีที่สามดู Netflix วิธีที่สี่เก็บบ้านแม่งเลย
เราเอากล้องมาคืน พี่เอ็ม เราขอโทษที่เราหายไปนาน ขอโทษที่เราไม่เคยบอกลา เธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ
เราดีใจที่เจอเธอจะให้เราด่าอะไรอะ
แค่อยากจะขอเก็บไว้
และวิธีที่ห้าวาดรูปฆ่าเวลา และนี่คือ Sticker ที่แสนสุดยอด น้องแป้งโดเวอร์ชั่นมือ ซื้อได้แล้วที่ ไลน์ Store และร้านค้า Sticker นะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นไงกันบ้างครับ ห้า วิธีที่ผมแนะนำเอาไว้ไปทำกันระหว่างที่เบื่อๆอยู่ที่บ้านนะฮะ ก็ตอนนี้ผมเปิดเพจ Facebook ขึ้นมาด้วย ก็จะเป็นอีกช่องทางที่เอาไว้ติดตามกันนะครับ ก็ฝากไปกดไลค์ด้วย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมซื้อ Sticker นะครับ